ของตัวนำประธานสายป้อนและวงจรย่อยกันก็ขอย้ำอีกรอบนึงว่าตัวนำประธานเนี่ยเราจะเริ่มนับตั้งแต่การไฟฟ้าจนถึงเข้ามาบริษัทของเรานะครับแต่ยังไม่กระจายนะตั้งแต่การไฟฟ้าแล้วเข้ามาเฉยๆนะครับตรงนั้นเราจะเรียกว่าตัวนำประธานจากนั้นสายป้อนเนี่ยก็คือเป็นการป้อนจากตัวประธานของเราเนี่ยไปยังวงจรย่อยต่างๆนะครับและก็วงจรย่อยก็คือทำหน้าที่ในการกระจายไปยังส่วนต่างๆของโรงงานหรือบ้านของเรานะครับเพราะฉะนั้นตัวนำประธานไม่กระจายเข้าบ้านส่วนสายป้อนก็ไม่กระจายเข้าบ้านนะครับมีหน้าที่แค่ส่งจากตัวประธานเนี่ยไปให้วงจรย่อยทีนี้เรามาเริ่มดูในส่วนของข้อกำหนดกันเลยดีกว่านะครับข้อกำหนดเริ่มแรกเรามาดูข้อกำหนดในวงจรประธานกันก่อนโดยวงจรประธานนะครับก็บอกไปแล้วว่ามันเริ่มนับตั้งแต่การไฟฟ้าจนถึงก่อนเข้าบ้านหรือก่อนเข้าโรงงานนะครับโดยตัวนำประธานเนี่ยมันก็จะมีหลายแบบนะทั้งเป็นตัวนำประธานที่ตัวนำประธานอากาศก็คือเป็นสายเดินลอยอากาศนะครับกับตัวนำประธานที่ลอดใต้ดิน ถ้าเป็นตัวนำขอเน้นย้ำว่าพอเป็นใช้คำว่าตัวนำเนี่ยจะเป็นทองแดงขอเน้นย้ำนะครับว่าพอเป็นตัวนำเนี่ยจะใช้เป็นบาร์ก็ได้ หรือจะใช้เป็นเจ้าตัวสายไฟก็ได้นะครับโดยตัวนำอากาศเนี่ย เขาจะต้องใช้เป็นตัวนำทองแดงหุ้มฉนวนนะครับโดยขนาดเนี่ยจะต้องใหญ่กว่า 4 ตารางมิลลิเมตรก็ใหญ่กว่า 4 นะครับ โดยถ้าเป็นอาคารชั้นเดียวเนี่ยเนาะกรณีที่เป็นอาคารชั้นเดียวนะครับต้องอยู่สูงจากพื้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1.6 เมตร แต่ถ้าเป็นอาคาร2ชั้นให้เอาตัวนำเนี่ยไปติดที่ชั้น2นะครับคืออันนี้กำหนดไว้ แต่เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าเป็นตัวนำทองแดงใช่ไหมการไฟฟ้าของเรานะครับก็อนุโลมให้เหมือนกัน สามารถใช้เป็นตัวนำอลูมิเนียมได้ แต่จะให้เฉพาะพื้นที่การเกษตรเท่านั้นคิดว่าทำไมครับ เพราะว่าถ้าเป็นตัวนำทองแดงแล้วมันต้องเดินไปไกลเนี่ยการขโมยการตัดสายไฟเนี่ยเกิดขึ้นได้แน่นะครับเลยอนุโลมให้ใช้เป็นตัวนำทองแดงเพื่อป้องกันเหตุการณ์ขโมยได้นะครับต่อมาถ้าเป็นตัวนำใต้ดินก็คือฝังดินเนี่ยจะต้องมีขนาดเป็นหุ้มฉนวนเหมือนกันนะแต่ขนาดจะต้องใหญ่ขึ้นนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับต่อมาสายนิวตันบ้างสายนิวตันที่จะใช้ได้นะครับจะต้องรองรับกระแสไม่สมดุลเนาะก็คือเวลาเราทำงานเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยถ้าเกิดกระแสสมดุลไม่เกิดกระแสไม่สมดุลแล้วเนี่ยเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราเนี่ยอาจจะเสียหายระบบไฟเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้นะครับต่อมานะครับขนาดเนี่ยจะต้องใหญ่กว่าสายที่ต่อหลักดินเดี๋ยวเราจะไปเรียนเรื่องสายหลักดินกันนะครับแต่ขนาดนิวตันเนี่ยจะต้องใหญ่กว่าขนาดสายตัวนั้นเนาะ แล้วก็มันจะต้องใหญ่กว่าสายประธานนะครับอย่างน้อยเนี่ย 12.5 เนาะก็อย่างเช่นเบอร์ 4 นะครับก็อาจต้องเป็นเบอร์ 5 หรือเบอร์ 6 ไปเลยนะครับก็ต้องใหญ่กว่า ต่อมานะครับเรามาดูในเรื่องของกรณีที่มันมีมากกว่า 1 อาคารกันบ้างนะครับโดยกรณีที่มันมากกว่า 1 อาคารนะครับตัวนำที่เป็นตัวนำประธานไม่ว่าจะเป็นบาร์หรือสายไฟเนี่ยขนาดกระแสนะครับจะต้องไม่น้อยกว่าจำนวนความทนกระแสของเซอร์กิตเบรกเกอร์ทั้งหมดเนี่ยรวมกันนะครับอย่างเช่นตัวอย่างเลยโรงงานนี้นะครับอาจจะมีตู้ MDB 1 ตู้ใช่ไหมครับแล้วมีโรงงานย่อยเนี่ยอยู่ 3 โรงงาน โดย 3 โรงงานนี้เนี่ยอาจารย์แบ่งแบบนี้ว่า 3 โรงงานเนี่ยรวมแล้วเซอร์กิตเบรกเกอร์ 10 แอมป์เนี่ย3ตัว แล้วก็ 16 แอมป์เนี่ย 9 ตัว 30 แอมป์เนี่ยก็อีก 3 ตัวรวมเป็น 264 แอมป์เพราะฉะนั้นขนาดการทนกระแสของสายประธานหรือว่าตัวนำประธานเนี่ยจะต้องมากกว่า 624 นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาคิดต้องคิดแบบนี้ด้วยกรณีที่มีหลายอาคารเนาะต้องเอาจำนวนทนกระแสของเซอร์กิตเบรกเกอร์แต่ละตัวเนี่ยมารวมกันนะครับ ต่อมาเราจบจากประธานแล้วมาวงจรย่อยกันบ้างนะครับ โดยวงจรย่อยเริ่มแรกแบบนี้เลยดีกว่า เมื่อกี้ถ้าใครเห็นผ่านสไลด์แรกๆเนี่ยอาจารย์จะมีระบบแสงสว่างระบบกำลังระบบเครื่องปรับอากาศ อาจารย์จะแยกเป็นประเภทไว้นะครับเขากำหนดไว้ว่าถ้าเป็นอาคารที่สูงแค่ชั้นเดียวเนี่ยเราจะต้องแยกเป็นวงจรอย่างเช่น เป็นวงจรเต้ารับก็คือไอ้ปลั๊กเสียบเต้ารับของเราก็หนึ่งวงจรห้ามมีอุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างอื่นเข้าไปเกี่ยว ห้ามมีแอร์ห้ามมีระบบแสงสว่างเข้าไปเกี่ยวนะครับต่อมาระบบแสง